สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ หินโมกุล วัตถุธาตุกายสิทธิ์ ของขลังที่เต็มไปด้วยพลังงาน บางคนเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดเหล็กไหลเพลิง ที่ถูกเล่าขานถึงการเล่นฤทธิ์มายา จำแลงกาย หลบหลีกภัยอันตราย รวมถึงสร้างฤทธิ์สะกดผู้คิดร้ายให้กลับใจ เด่นในเรื่องกำบังกายยามภัยถึงตัว และช่วยดับพิษไฟได้ ใช้ถอนอาถรรพ์มนต์ดำ ถอนคุณไสย ไล่ผีป่า มนต์พรายต่างๆ หรือการถูกเสน่ห์ สามารถคุ้มครองผู้เดินทางให้แคล้วคลาดจากอุบัติภัยได้เป็นอย่างดี และยังสามารถเชื่อมโยงจิตวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สร้างนิมิตสำหรับผู้ปฏิบัติ ยามเข้าป่าก็สามารถใช้เข้าออกเมืองลับแลได้ ทั้งหมดนี้เป็นอิทธิฤทธิ์ที่มาจากหินที่เรียกว่าพระธาตุโมกุล ซึ่งถ้าหากใครมีอยู่ก็มักจะหวงแหนมาก เป็นที่ต้องการของนักแสวงหา จึงถูกจัดเป็นเครื่องรางชั้นเลิศ หินโมกุลหรือว่าพระธาตุโมกุลนั้น ตามตำนานเชื่อกันว่าเป็นหินใต้บัลลังก์ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ชื่อเต็มเรียกว่าพระธาตุเกศแก้วโมกุล เป็นวิญญาณธาตุแก่กล้าอันเกิดจากการตรัสรู้พระธรรมของพระพุทธเจ้า คุณวิเศษและอานุภาพมหาอำนาจของธาตุโมกุล จะส่งผลกับผู้ที่หมั่นบูชา หรือนำพกพาติดตัวเดินทางไปด้วยค่ะ โมกุลธาตุเป็นธาตุน้ำ จะนำมาซึ่งพลังแสงสว่างแห่งปัญญาส่องทางแก่ผู้พกพา อิทธิฤทธิ์ของพระธาตุโมกุลที่เรียบเรียงมามีสิบข้อนะคะ หนึ่งคือนำพระธาตุโมกุลติดตัวเดินป่า แล้วเกิดไฟไหม้ ไฟป่า ให้อาราธนาธาตุโมกุลช่วย ไฟจะค่อยๆดับ ในกรณีที่ไฟไหม้บ้านก็เช่นกัน สามารถอาราธนาหินโมกุลให้ช่วย ไฟจะดับลงทันที สอง คือนำพระธาตุโมกุลติดตัว ทำธุรกิจค้าขายก็จะซื้อง่ายขายคล่อง สาม พระธุดงค์นำพระธาตุโมกุลติดตัวเดินทางเข้าป่า จะสามารถเข้าสู่ปราสาทแห่งเมืองลับแลได้ เสมือนพระธาตุโมกุลนี้เป็นสะพานเชื่อมโยงทางเข้าออกได้ สี่ พระธาตุโมกุลสามารถถอนอาถรรพ์ มนต์ดำคุณไสย คุณผีคุณวิชา คุณหนังคุณพราย จะไม่สามารถทำอันตรายเราได้ ห้า พระธาตุโมกุลสามารถขับไล่คุณพูดผีพราย มนต์พราย มนต์เสน่ห์ แต่ต้องสวมติดตัวให้ครบหกเดือน ผู้นั้นจึงจะพ้นจากมนต์พรายได้ หก พระธาตุโมกุลสามารถสะกดผู้คิดร้าย มุ่งร้าย ให้กลับใจไม่เป็นศัตรูกับเราได้ ช่วยให้เราแคล้วคลาดจากคนพาล จากคนที่คิดจะฆ่าเรา เจ็ด หากมีของหายไปจากบ้าน ให้อาราธนาวิงวอนให้หินช่วย พระธาตุโมกุลจะดลบันดาลให้คนที่เอาของไป รู้สึกร้อนรน กระวนกระวายใจ จนในที่สุดจะนำของกลับมาคืนให้เราเอง แปด พระธาตุโมกุลสามารถเชื่อมโยงให้เราได้รู้ได้เห็นผู้ที่ล่วงลับไปจากโลกแล้ว หรือผู้ที่อยู่ห่างไกลกัน ว่าเขามีสภาพเป็นอย่างไร สุขหรือทุกข์ อาราธนาจะให้เห็นเป็นนิมิต เก้า ถ้าเราเอาพระธาตุโมกุลติดตัวไปไหนมาไหนด้วย จะมีแต่คนเมตตาต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี สิบ หากพกพาพระธาตุโมกุลติดตัว สามารถใช้จุ่มลงไปในอาหารที่จะทาน เพื่อทดสอบพิษจากการวางยาได้ โดยโมกุลธาตุที่จุ่มลงไปจะเป็นสีดำทันที ถ้าหากอาหารมีพิษ สิบเอ็ด หากตกน้ำปราศจากคนช่วยเหลือ พระธาตุโมกุลจะช่วยให้เราลอยขึ้นมาได้เอง โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย สิบสอง นำพระธาตุโมกุลติดตัวจะช่วยเบี่ยงกรรม ผ่อนกรรมหนักให้เป็นเบาได้ ผ่อนเบาให้เป็นไม่มีเลย ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ